안녕하세요 วันนี้จะมารีวิวน้ำหอมเจนนี่คิมกันนะคะ ก็คือยี่ห้อ Tamburins นั่นเองค่ะ อันนี้เนี่ยมีทั้งหมด 10 กลิ่นด้วยกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยี่ห้อนี้นี่ก็เป็นที่โด่งดังมากๆในโซเชียลนะคะ แล้ววันนี้จะมารีวิวทั้ง 10 กลิ่นให้ฟังกันค่ะ กลิ่นแรกนะคะ เป็นกลิ่นที่มีความ Oriental สูงค่ะ สักพักก็จะหวานไปปลาย พอกลิ่นเริ่มจางก็จะมีความแป้งออกมาค่อนข้างชัด ถัดมากลิ่นนี้เราว่าเข้าใจง่ายที่สุด เป็นกลิ่น floral สูง แล้วก็เหมือนอยู่ในดงดอกไม้ตลอดเวลา ถัดมากลิ่นที่3 Berga Sandal กลิ่นนี้เนี่ยจะมีความไม้กว่ากลิ่นชาโม แล้วก็จะออกเปรี้ยวไทยๆนิดหน่อยนะคะ ถัดมากลิ่นนี้มันจะเหมือนเปลือกไม้ที่เพิ่งผ่านฝนตกมาหมาดๆ มันจะมีความเย็นหอมไม้ สดชื่น รู้สึก fresh กลิ่นนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความเย็นสุขุม ให้ความรู้สึกภูมิฐานแล้วก็เท่ เราว่ากลิ่นนี้เหมาะกับคุณผู้ชายมากๆ กลิ่นนี้เราขอโทษนะ แต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนกลิ่นไบกอนมาก กลิ่นนี้ก็คล้ายๆไบกอนรสส้มอะทุกคน คือนั่นแหละมันมีความซ่าๆ กลิ่นนี้จะมีความซ่ากว่าตัวอื่น คือมันมีความ spice แล้วก็ดมไปสักพักมันเหมือนกลิ่นธูปหอม คือหอมแบบมวลๆควันๆน่ะ กลิ่นนี้เป็นอีกกลิ่นที่หวาน แต่จะไม่ได้หวานเหมือนตัวลาเล่ แต่ว่ามันจะเป็นหวานเหมือนหวานผลไม้มากกว่า ปิดท้ายกันด้วยกลิ่นนี้ กลิ่นนี้มันจะมีความส้มๆ คือมันเหมือนเปลือกส้มแล้วก็ออกวอมๆ และนี่ก็คือรีวิวทั้งหมด 10 กลิ่นนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย